สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเรือคือเก่านะครับ ตัวนี้เปิดคลิปพินสีแดงนะครับ ลำก่อนน่ะเป็นพินสีน้ำเงิน ฟ้าขาวน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นฟ้าขาวแดงนะครับ เป็นเรือไฟเบอร์เบิดลำนะครับ เรือไฟเบอร์เต็มโตนะครับ โตสีแดงนี่ก็เป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์ เป็นกล่องลมในโตนี่ครับ ลวงเบิ่งด้านล่างนี่ก็สุดแค่นี้นะครับ แล้วก็โตเป็นดูกสีฟ้าก็เป็นไฟเบอร์นะครับ โตเรือก็เป็นไฟเบอร์ ไฟเบอร์เบิดทุกลำนะครับ จะมีกล่องลมด้านหลัง เห็นไหมครับ กล่องลมด้านหลังด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกล่องลมนะครับ อันนี้ผมทาสีไว้มันย้อนแสงมันก็เลยบ่ชัด ตัวนี้ก็เป็นกล่องลมนะครับ คือลมนี่บ่จมนะครับ กล่องลมทั่วลำเลย ด้านหลังก็เป็นกล่องลม โตหัวมันนี่จะเป็นกันลื่นนะครับ หัวนี่ก็จะเป็นกันลื่น เวลาเราอยู่หัวเรือ จะเป็นกันลื่นในโตนะครับ ความแตกต่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ แตกต่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่คือตัวนี้เป็นไฟเบอร์เบิด เป็นไฟเบอร์เบิด ราคาก็จะบ่แตกต่างกับรุ่นเก่าปานใดนะครับ จะสูสีกันกับรุ่นเก่า แต่ว่าผมบ่แจ้งราคานะครับ เรือรุ่นนี้ 7 เมตร 25 นี่ ของผมจะเฮ็ดเป็นสองรุ่น สองรุ่นคือขนาดเดียวกันทุกอย่าง ต่างแค่ความหนาของเรือนะครับ ความหนาของเรือนี่ จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นใยแก้วเบอร์ 300 นะครับ ใยแก้วเบอร์ 300 นี่ผมใส่อยู่สามชั้น เฉพาะโตเรือนะครับ โตหุ้ม ดูกหุ้มกงนี่บ่เกี่ยวนะครับ โตนี้ก็เป็นเพิ่มความหนาไปนะครับ นี่ครับ โตหุ้มตัวนี้ ความหนาของโตหุ้มตัวนี้มันก็จะออกมานี่ โตนี้ก็จะยับออกมานี่ เหลือแค่นี้ ส่วนนี้แค่เป็นแค่น้ำยาสามชั้นนะครับ แต่ว่าส่วนนี้มานี่ นี่ครับ ส่วนนี้หุ้มเลยมานี่ แล้วก็จากนี้ไปพุ้น มันก็จะเป็นห้าชั้น รวมแล้วมันจะเป็นไฟเบอร์ เบอร์ โตหุ้มตัวนี้ผมใส่เบอร์ 450 นะครับ จะเป็นห้าชั้น ถ้าเทียบเท่ากับเบอร์ 300 โตเรือกับโตหุ้ม มันจะเทียบเท่าอยู่ระหว่างหกชั้นนะครับ มันจะเป็นไฟเบอร์หกชั้น ตัวนี้คือบ่ตั๋วกันนะครับ แต่ว่าโตเรือนั้นสามชั้น บัดนี้ความแตกต่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นี่ก็คือ ตัวรุ่นใหม่นี่จะบ่มีคั่นนะครับ จะบ่มีคั่นเลยนะครับ จะบ่มีคั่นจักโตนะครับ ถ้าไผอยากใส่ก็จั่งสั่งเอาใหม่นะครับ สั่งได้นะครับ แต่ว่าความกว้างความยาวส่ำนี้นะครับ คือได้ส่ำนี้ คือความยาวนี่ 7 เมตร 25 ความกว้างนี่ 92 เซน ส่วนกว้างสุดนะครับ ความลึกนี่อยู่ 38 เซนนะครับ ความลึก จากเรือรุ่นเก่านี่มันจะลึกแค่ 34 35 จั่งซี้นะครับ ตัวนี้ลึกอยู่ 38 39 เซน นี่ครับ เป็นมีฮูระบายน้ำมาไหล คือเฮาวิดน้ำนี่วิดจุดเดียวนะครับ มันก็ไหลมาหากันเลย แล้วก็เรือรุ่นนี้จะมีอยู่แท่นเครื่อง นี่ครับ ตัวนี้กล่องลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นเครื่องนะครับ ตัวนี้คือไม้ ผมยังบ่ทันขัด ขัดมันยังบ่ทันเงานะครับ คือหัวแต่ประกอบ ตัวนี้ผมจะฝังไม้ไว้นี่ ฝังไม้ไว้เพื่อตีตะปูใส่นี่นะครับ ตีตะปู ไผอยากได้หางเสือแหน่ หรือทางผมเอิ้นหมากกะโลกเนาะ คือเป็นขัดท้ายนะครับ เอาไว้สำหรับขัดท้าย ตีใส่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นแท่นเครื่องนะครับ แท่นเครื่อง แล้วก็ผมสิมีโตประกับ เป็นอลูมิเนียม ประกับเข้านี่ ประกับเข้าเพื่อเวลาเฮาหมุนน็อต หมุนน็อตแท่นเครื่อง หมุนประกับเครื่องใส่นะครับ มันจะรองโตไฟเบอร์ เพื่อบ่ได้หมุนล็อกเข้าไฟเบอร์เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ความหนานะครับ ตัวนี้ ความแข็ง ความแข็ง แข็งย้อนรุ่นเก่านี่ มันจะเป็นโครงไม้นะครับ แล่นข้ามไปนี่ ตัวนั้นไม้มันผุ แล้วก็มันเฮ็ดให้ตัวนี้อ่อน ผมก็มาแก้ไข เฮ็ดเป็นโครงยึดตัวนี้นะครับ เป็นไฟเบอร์เบิดเลย เฮ็ดเป็นโครงเป็นดูก เป็นไฟเบอร์เบิดลำนะครับ ด้านหน้าคือกันแข็งครับ รุ่นนี้แข็ง จะแข็งกว่าทุกรุ่นนะครับ เรื่องแข็งเรื่องหนานี่บ่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา สีนี่เป็นสีผสมในน้ำยานะครับ สีจะบ่มีลอกออกเป็นแผ่น ออกเป็นกาบจะบ่มีนะครับ จะมีแต่ขูดธรรมดา เรื่องขูดนี่ จั่งใดขูดแน่นอนล่ะ เรือใช้งาน ขูดนี่จั่งจะออกนะครับ ขูดคือกระดาษทรายเฮาขูดแล้วครับ สีมันจั่งจะออก นี่ครับ เป็นสีที่ผสมมาในน้ำยานะครับ เบิดทั้งทางนอกทั้งทางในนะครับ รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นใส่เป็นสีกาเป็ด ใส่เป็นสีตาเป็ดหงส์นะครับ คือมันลอกออกเป็นกาบ ใส่บ่ถึงปีมันก็ลอก ปีหนึ่งต้องเอาขึ้นมาทาสีใหม่ เอาขึ้นมาทาสีใหม่ ถ้าไผอยากได้ใหม่ตลอด แต่ว่าตัวนี้คือแล้วเลยนะครับ คือเฮาเฮ็ดสีตัวนี้ไปคือแล้วเลย นี่ครับ เฮ็ดสีแนวนี้ไปก็แล้วเลย บ่มีลอก บ่มีหลุดนะครับ แล้วก็น้ำหนักนี่เบานะครับ ตัวนี้ผมยังบ่ทันได้ชั่งเบิ่ง รุ่นที่ผมชั่งเบิ่งนั่นเป็นไฟเบอร์เบอร์ 450 นะครับ สามชั้น ไฟเบอร์เบอร์ 450 รุ่นนี้มันเบอร์ 300 สามชั้นคือกัน ผมยังบ่ทันชั่งน้ำหนักนะครับ รุ่น 450 ผมชั่งน่ะมัน 86 กิโลนะครับ รุ่นนี้ก็จะน่าอยู่ 70 กิโล 70 กว่านี่แหละครับ ประมาณ จะเบานะครับ เรือรุ่นนี้ ยกสองคนหัวท้ายสบายนะครับ คนขึ้นนี่ได้ประมาณเจ็ดคนนะครับ มื้อนั้นผมขึ้นสามคน น้ำจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามคน ก็เจ็ดคน น้ำบ่น่าจะเกินนี้นะครับ ถ้าเจ็ดคน จั่งใดก็บ่เกินนะครับ เพราะว่าเอาลงลองเบิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นเรือรุ่นใหม่ โตใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง ทางมันบ่ย้อนแสง เบิ่งเต็มลำนะครับ ถ้าผู้ใดมักจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม แล้วก็ไผสนใจ ไผสนใจนะครับ เบอร์โทรครับ 086 254 1627 นะครับ ช่างเฮ็ดนี่อยู่แถวศาลากลางใหม่ของจังหวัดอุบลนะครับ อันนี้เรือของจังหวัดอุบล เพจเฟซบุ๊กนี่จะเป็นอ๋อนการช่างกับอ๋อนการช่าง หรือเข้าว่าเรืออุบลก็ได้นะครับ ถ้าเข้าว่าเรืออุบลนี่ก็น่าจะขึ้นอยู่นะครับ นี่ครับ เบอร์โทรครับ 086 254 1627 ครับ ใครสนใจก็โทรมาถามมาคุยกันได้นะครับ เรื่องราคานี่บ่แพงอย่างที่คิดนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิด เป็นเรือดี เรือใช้มาตรฐานนะครับ คือ ถ้าเฮ็ดดีกว่านี้ก็มีครับ แล้วแต่เฮาสั่ง แต่ว่ามันจะหนักนะครับ มันจะน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีก บล็อกเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าส่ำนี้มันก็โอแล้วครับ โอหยังคือบ่รั่ว บ่ซึม บ่มีปัญหานะครับ บ่ได้ยา บ่ได้อันนี้ ข้อดีต่างจากเรือไม้หลายนะครับ ข้อดีต่างจากเรือไม้หลาย นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อผู้ที่อยากเห็นอยากเบิ่งนะครับ เทื่ออยากเห็นอยากเบิ่ง เทื่อเพิ่นบ่ฮู้จักก็แชร์ไปให้เพิ่นเบิ่งนำ หนึ่งละเป็นวิทยาทาน สองคือความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพจนี้ผมสร้างเรือโดยเฉพาะเลย อาจจะมีตัวอื่นมาแกมนำ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีดอกครับ ส่วนหลายสิมีแต่เรือนี่แหละ ที่ผมลงเป็นเรือไฟเบอร์นะครับ ของผมจะมีบล็อกที่สำเร็จมาคือบล็อกตัวนี้แหละครับ บล็อก 7 เมตร 25 นี่ แล้วก็เป็นเรือหาปลานะครับ เรือตกปลา เรือตกปลานี่เป็นเรือ 10 ฟุตนะครับ ตัวนี้เป็นโม่มัน โม่เรือตกปลา 10 ฟุตนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นโม่ 7 เมตร 25 นะครับ แล้วก็นี่ครับ ม้วนที่บ่ทันได้เฮ็ด ยังค้างอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลำครับ ห้า หกลำครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลำ ที่มีออเดอร์เข้ามานะครับ หกลำ กะไผสั่งกะจั่งอันนี้ไปเรื่อยๆ ครับ ราคาก็จะต่างกับเขาอยู่ดอกครับ ต่างกับอยู่ฝั่งวารินอยู่ ต่างกะมันก็ดีกว่านะครับ ต่างกับเขาอยู่ แต่ว่าก็ต่างบ่หลาย ต่าง 3,000 ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเฮาอยากได้รุ่นหนา เฮาก็เพิ่มอีก 2,000 จั่งซี้นะครับ ต่างจากราคาที่เขาเฮ็ดรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าจะเป็นพินไม้พินเหล็กจั่งซี้ ของผมจะแพงกว่าของเขาอยู่ประมาณ 3,000 นี่ครับ เพราะว่าของผมเฮ็ดเป็นไฟเบอร์เต็มโตนะครับ มันก็จะเลยแพงแหน่ ตัวนี้ยังบ่ทันได้ขัดสีนะครับ จั่งว่าสีแดงมันบ่ทันอยากขึ้นปานใด มันเป็นหมองๆ อยู่นะครับ ถ่ายให้เบิ่งเต็มโต เบิดลำนะครับ นะครับ เรื่องแข็งบ่ต้องห่วงนะครับ โครงหัวนี่ก็เป็นไฟเบอร์ เฮ็ดเป็นดูกไฟเบอร์ใส่นะครับ ด้านล่างจะแข็ง จะบ่มีแตกบ่มีหักคือรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ ครับผมฝากไว้นำเด้อครับบัดนี้ คลิปเรือไฟเบอร์ ในช่องพาหาพาม่วนนะครับ ช่องพาหาพาม่วนเข้า YouTube เบิ่งนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ